เมสุตังเอกังสัมมยังพระควาสาวัตยังวิหรติเชตวันเนอนาถปีติกันสะอารามเเมตตะระโคพระคว,วาปีคูอามันเตสีพ,พิกขโวติภะทันเตติเตภีคูพระควโตปา,าจัดโสสุงพะควาเอตทะโวจะเมตายะพีกขวเวเจโตวิมุติยา อาเสวิตายาภาวิตายาภาหุลีกตายานีกตายาวตทุกตายาอนุทิตายาปริจิตายาสุสมารทายาเอกาทศนิสังสาปาติกังคากตเมเอกาทศสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปะกังสุปินังปาสติมนุสานังปโยโหติอมนุสานัง ปโยโหติเทวตารักขันตินาสะอักวาวิสังวาสทังวากรรมติโตวตังจิตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอสัมมุตละโหการังกโรติอุตตาริงอัปปติวิชันโตพรหมโลกูปโคโหติเมตายพิกะเวเจโตวิมุติยา อาเสวิตายาาวิตายาพาุลีกตาญาณีกตาาวัตุกตายาอนุจิตายาปริจิตายาสุสมารทายาเมเอกาทศนิสังสปาติกังขาอาจิอโนทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุติอาทิโอทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุติอาทิทิสาภาณา เมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสาตหากาเรหิโอทิโส ภาชนาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหะกาเรหิติสาภาชนาเมตตาเจโตวิมุตติกตาเมหิปัญจหะกาเรหิอโนทิโสภาชนาเมตตาเจโตวิมุตติสาเพสัตตาอเวราอัพยาปะชาอานิคาสุขีอัตตานัปริหารันตุสาเพปานาอเวราอัพยาปะชาอานิคาสุขีอัตตานั ปาริหารันตุสาเพภูตาอเวราอัพยาปัจจาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุคาราอเวราอัพยาปัจจาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปัจจาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุตีอิเมหิปัญจหากาเรหิอโนทิโซภาณา เมตตาเจโตวิมุตติกตเมีสาตากาเรหิโอทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพะอิติโยอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุริสาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอริยาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสาเพอนารียาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเทวาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพมนุสยาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพวินิปาติกาอเวราอัพยาปาชาอานิคา สุขีอัตตานางปริหารันตุตีเมหิสาตากาเรหิโอทิโสภาณาเมตตาเจโตวิมุตติกัตเมหิทัสหากาเรหิทิสาภาณาเมตตาเจโตวิมุตติสาเพปุราธิมายาิสายสาตาอเวราอัพยาปชาอนิคาสุขีอัตตานาง ปริหารันตุสาเพปัชิมายาทิสายาสตาอเวราอัพยาปัชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายาทิสายาสตาอเวราอัพยาปัชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทัคินายาทิสายาสตาอเวราอัพยาปัชาอานีคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสาเพปุราติมายะอนุทิซายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปาชิมายะอนุทิซายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายะติสอนุทิซายะสัตตาอเวราอัพยาปชาอานีคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสาเพทั้งขีนายาอนุติสายาสาตาอเวราอัพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายาติสายาสาตาอเวราอัพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปปริมายาติสายาสาตาอเวราอัพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสาเพปุราติมายติสายาปานาอเวราอัพยาปัจชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายติสายาปานาอเวราอัพยาปัจชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายติสายาปานาอเวราอัพยาปัจชาอานีคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสาเพทักขินายติสายาปานาอเวราอัภยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานาปริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุติสายาปานาอเวราอัภยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจมายาอนุติสายาปานาอเวราอัภยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานา ปริหารตุสาเพอุตรายาอนุทิสายาปานาอเวราอภิยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายาอนุทิสายาปานาอเวราอภิยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายาทิสายาปานาอเวราอภิยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตูสาเพอุปาริมายาติสายาปานาอเวราอัพยาปชาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตูสาเพปุราติมายาติสายาภูตาอเวราอัพยาปชาอานีคาสุขีอัตานังปริหารันตูสาเพปะจิมายาติสายาภูตาอเวราอัพยาปชา อานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุตรายาติสาญาภูตาอเวราอัพยาปาจาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพทักขินายาติสาญาภูตาอเวราอัพยาปาจาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุติสาญาภูตาอเวราอัพยาปาจาอานีคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสาเพปัจิมายาอนุทิสายาปูตาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายาอนุทิสายาปูตาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทากินายาอนุทิสายาปูตาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานัง ปาริหารันตุสาเพเหติมายาติสายาภูตาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุปาริมายาติสายาภูตาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายาติสายาปุคาราอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปัจจิมายา ทิซาย่าปุคาราอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุตรายาทิซาย่าปุคาราอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพทักกินายทิซาย่าปุคาราอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุติซาย่าปุคาราอเวรา อัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุคาราอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุตรายาอนุทิสายาปุคาราอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอาตานัง ปริหารันตุสาเพทากินายาอนุติสายาปุคาราอเวราอัภยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานาปริหารันตุสาเพเฮติมายาติสายาปุคาราอเวราอัภยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานาปริหารันตุสาเพอุปาริมายาติสายาปุคาราอเวราอัภยาปาชาอานีคาสุขีอาตานา ปริหารันตุสาเพปุราติมายติสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานะปริหารันตุสาเพปัจิมายติสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานะปริหารันตุสาเพอุตรายติสายะอัตภาวะปริยาปันนา อเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานัปปาริหารันตุสาเพอุตรายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานัปปาริหารันตุสาเพทักขินายาทิสายะอัตตภาวะปริยาปันนาอเวราอัพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานัปปาริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุทิสายะ อัตภาววปริยาปันนาอเวราอพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัชิมายาอนุทิสายาอัตภาววปริยาปันนาอเวราอพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายญาอนุทิสายาอัตภาววปริยาปันนาอเวราอพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสาเพท่าินายานุติสายาอัตตาภาว่ปริยาปันนาอเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปริเหติมายาติสายาอัตตภาว่ปริยาปันนาอเวราอพยาปชาอานีคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปาริมายาทิสายะอัตภาววปริยาปันนาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาภาปุราติมายาทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาภาปชิมายาทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปาชา อานีค่ะสุขีอัตตานังปริหารันตุสาภาอุตรายาติสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอานีค่ะสุขีอัตตานังปริหารันตุสาภาทักกินายาติสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอานีค่ะสุขีอัตตานังปริหารันตุสาภาปุราติมายาอนุทิสายาอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอานีค่ะสุขีอัตตานัง ปาริหารันตุสาพาทักขีณาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาพากุตตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาพาทักขีนายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราอัพยาปาชาอนีคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสาพาเหติมายาติซายาอิทิโยอเวราอัพยาปัชาอานีคาสุขีอัตตานาปริหารันตุสาพาอุปปริมายาติซายาอิทิโยอเวราอัพยาปัชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายาติสาญาปุริสาอเวราอัพยาปัชาอานีคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสาเพปัจติมายาติซายาปุริสาเวราอภยาปัชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาภาสาเพอิตุตรายาติซายาปุริสาเวราอภยาปัชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทั้งทินายาติซายาปุริสาเวราอภยาปัชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพ บุราติมาญานุทิสายาปุริสาเวราอพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายานุทิสายาปุริสาเวราอพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตราญานุทิสายาปุริสาเวราอพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพ ท้ากินายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปชาอนิคัสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเหติมายะทิสายะปุริสาเวราพยาปชาอนิคัสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปาริมายะทิสายะปุริสาเวราอพยาปชาอนิคัสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพ ปุราติมายติสายาอริยาอเวราพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุาติมายติสายาอริยาอเวราพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายติสายาอริยาอเวราอัพยาปัชชาอานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักขินายติสาญา อริยาอเวราพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายะอนุทิสายะอิ อริยาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทัคขินายะอนุทิสาย่ายุริสาอริยาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพเตติมายาติสาย่ายอริยาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุปปริมายาติสาย่ายอริยาอเวรา อพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานะปริหารันตุสาเพปุราติมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานะปริหารันตุสาเพปัจิมายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปาชาอานีคาสุขีอัตตานะปริหารันตุสาเพอุตรายะทิสายะอนาริยาอเวราอัพยาปาชา อานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพทักินายติสายะอนาริยาอเวราปยาปะชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายาอนุติสายะอนาริยาอเวราปยาปะชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปัจิมายาอนุติสายะอนาริยาอเวราปยาปะชาอานิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตูสาเพอุตรายาอนุติสายาณาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอานีคาสุขีอัตตาน์ปริหารันตูสาเพอทากินายาอนุติสายาณาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอานีคาสุขีอัตตาน์ปริหารันตูสาเพเฮธิมายาติสายาณาริยาอเวราอัพยาปัชฌาอานีคาสุขีอัตตาน์ ปริหารันตุสาเพอปุริมาญาติสายะอริยะอนาริยะอเวราอัพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมาญาติสาญาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจมายาติสาญาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพ อุตตรายาติสายาเทวาอเวราพยาปัจชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักินายาติสายาเทวาอเวราพยาปัจชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราธิมายาอนุติสายาเทวาอเวราอัพยาปัจชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพ ปาชิมายาอนุทิศายาเทวาอเวราพยาปัชาอานีคาสุขีอัตตานาปริหารันตุสาเพอุตรายาอนุทิศายาเทวาอเวราอัพยาปัชาอานีคาสุขีอัตตานาปริหารันตุสาเพทากินายาอนุทิสายาเทวาอเวราอพยาปัชาอานีคาสุขีอัตตานา ปาริหารันตุสาเพเหติมายาติสายาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานัปาริหารันตุสาเพอุปาริมายาติสายาเทวาอเวราอัพยาปัชฌานีคาสุขีอัตตานัปาริหารันตุสาเพปุราติมายาติสายาอนุ มนุษย์สาอเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพปัจฉิมายติสายมนุษย์สาเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสาเพอุตรายติสายมนุษย์สาอเวราพยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารตุสาเพทักกินายะ ทิสายะมนุสย์อเวราพยาปชาอานิคาสุขิอัตตานัปาริหารันตุสาเพปุราธิมายาอนุทิสายะมนุสย์อเวราพยาปชาอานิคาสุขิอัตตานัปาริหารันตุสาเพปัชมายาอนุทิสายะมนุสย์อเวราอัพยาปชาอานิคาสุขิอัตตานัปาริหารันตุสาเพ ปาชิมายะอนุทิสายะมนุสสาเวราพยาปัชาอานีคาสุขีอัตตานะปริหารันตุสาเพอุตรายะอนุทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปัชาอานีคาสุขีอัตตานะปริหารันตุสาเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาเวราอัพยาปัชาอานีคาสุขีอัตตานะปริหารันตุสาเพเฮธิมายะธิกาสุข ทิสายะมโนสาเวราพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพอุปาริมายาทิสายะมโนสาเอเวราพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปุราติมายาทิสายะวินิปาติกาเอเวราพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปาริหารันตุสาเพปัจฉิมายาทิสายะวินิปาติกา อเวราพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายาติสายะวินิปาติกาอเวราพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพทักินายาติสายะวินิปาติกาอเวราพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปุราติมายะอนุติสายะ วินิปาติกาอเวราพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพปัจิมายะอนุติสายาวินิปาติกาอเวราพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสาเพอุตรายะอนุทิสายะวินิปาติกาอเวราพยาปาชาอานิคาสุขีอัตตานัง สัพเพปุราธิมายะนุทิสายะวินิปาติกาอเวราพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานาปริหารันตุสัพเพปัชิมายะนุทิสายะวินิปาติกาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานาปริหารันตุสัพเพอุตรายะนุทิสายะวินิปาติกาอเวราพยาปชาอานิคาสุขีอัตตานาปริหารันตุสัพเพ ท้าขีนายาอนุติสายาวินิปาติการเวราพยาปชาอณิาสุขีอัตตานาปริหารันตุสาเพยทิมายาทิสายาวินิปาติการเวราอัพยาปชาอณิาสุขีอัตตานาปริหารันตุสาเพอุปาริมายาทิสายาวินิปาติการเวราพยาปชาอณิาสุขีอัตตานาปริหารตัวตีอิเมหิตาสหการเรหิติสา ภะรณาเมตตาเจโตวิมุติสัพเพสังสัตตานังปีระนังวัเจตวาอภีรนายะอุปาคาตังวัเจตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัเจตวาสันตาเปนะปริยาทานังวัเจตวาปริยาทานีนวิเหสังวัเจตวาอวิเหสายะสัเพสัตตาอเวริโน โหนตูมาเวริโนสุขิโนโหนตูมาทุกขิโนสุขิตาโหนติมาทุกขิตาตาติอิเมหิสัตตาหากาเรหิสัพเพสัตเตเมตตายตีติเมตตาตังธรรมเจตยติติเจโตสัพพพยาปาทัปปิยุทธานหิมุจจะหิวิมุติเมตตาจะเจโตวิมุติ จาติเมตตาเจตโตวิมุติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิทิตาทุกขปัตตาจะนิพโสกาพยาปตตาจะนิพพายาโสกัปัตาจะนิาาโสกา,า,า,าโกาหนตุสาเพปิปานิโนโอเอตาวตาจะอัมเหิสัมปตัง ปุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัติสศทธิยาธานังททันตุสัตธายะสีรังรักขันตุสัพพา,าวนาพิราตาโหนตุคัดฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระป,ปัตาปจเจกาน,านจ่ายยังพระรังอรหันตานาันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานนจายังผ้ารังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานจายังผ้ารังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรับปัตตาปเจกานนจายังผ้ารังอรหันตานันจเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานจายยังผ้ารัง อรหันตานันจาเตเชนารักข네ังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรับปัตตาปเจกานันจายังผ้ารังอรหันตานันจาเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรับปัตตาปเจกานนจายยังผ้ารังอรหันตานันจาเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระรับปัตตาปเจกานนจายยังผ้ารัง อรหันตานันจาเตเชนารักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาประปัตตาปเจกาน,นจายยังผารังอรหันตานันจาเตเชนารักขังพันธามิสัพโส แห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอยพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอยข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลภาพปิตาย่อดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว่ายครู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุสาธุสาธุ